หนึ่งในเทคโนโลยีการคมนาคมที่เร็วที่สุดในโลก คือ รถไฟแม่เหล็ก หรือ Maglev ของประเทศจีน ที่ไม่ใช่แค่เร็ว แต่ยังล้ำอนาคตสุดๆ ไปดูกันเลยว่ามันจะเจ๋งแค่ไหน รถไฟแม่เหล็ก หรือ Maglev ย่อมาจาก Magnetic Levitation มันใช้แรงแม่เหล็ก ยกลอยตัวรถไฟขึ้นจากราง แทนที่จะใช้ล้อเหล็กแบบรถไฟทั่วไป เพราะไม่มีการสัมผัสกับราง ทำให้ลดแรงเสียดทานและวิ่งได้เร็วขึ้นมาก เร็วชนิดที่บางรุ่นวิ่งเกือบเท่าเครื่องบินเลยทีเดียว จีนเป็นหนึ่งในประเทศผู้นำด้านเทคโนโลยี Maglev ปัจจุบันมีรถไฟแม่เหล็กหลายสาย แต่ที่โดดเด่นคือ รถไฟแม่เหล็กความเร็วสูง 600 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่เปิดตัวเมื่อปี 2021 ถือเป็นรถไฟที่เร็วที่สุดในโลก ที่วิ่งบนพื้นดินณเวลานี้ ตัวต้นแบบถูกพัฒนาโดยบริษัท CRRC China Railway Rolling Stock Corporation ใช้เทคโนโลยีระดับโลก มีการออกแบบให้ลอยตัวห่างจากรางเพียงไม่กี่เซนติเมตร และวิ่งด้วยความเร็วที่สามารถลดเวลาการเดินทางจากปักกิ่งไปเซี่ยงไฮ้เหลือเพียงไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น ลองเทียบง่ายๆกับเครื่องบินภายในประเทศ ความเร็วเฉลี่ย 800-900 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่มีขั้นตอนเยอะมากมาย เช่น เช็คอิน โหลดกระเป๋าต่างๆ ส่วนรถไฟความเร็วสูงทั่วไป เช่น ฟู่ซิงของประเทศจีน ความเร็วประมาณ 300-350 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วน Maglev สูงสุดถึง 600 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และไม่ต้องรอเครื่องขึ้น ไม่ต้องจอดหลายสถานี ข้อดีของ Maglev 1 คือมีความเร็วมาก เหมาะกับการเดินทางไกล แต่ใช้เวลาสั้น 2. เสียงเงียบ เพราะไม่มีการเสียดสีของล้อกับราง 3. บำรุงรักษาน้อย เนื่องจากไม่มีชิ้นส่วนที่ต้องสัมผัสกัน แต่มันก็ยังมีข้อเสียที่ต้องพิจารณา คือ 1. ต้นทุนสูงมาก ทั้งในการสร้างรางและตัวรถไฟ 2. ใช้งานเฉพาะเส้นทาง เพราะต้องสร้างรางเฉพาะสำหรับ Maglev เท่านั้น 3. ยังไม่แพร่หลาย เครือข่ายยังจำกัด ทำให้คนยังใช้ไม่สะดวกเท่ารถไฟทั่วไป จีนวางแผนขยายเครือข่าย Maglev เพิ่มมากขึ้น เช่น สายระหว่างเมืองใหญ่ เช่น ปักกิ่ง เซี่ยงไฮ้ กวางโจว เซินเจิ้น และในอนาคตอาจมีการเชื่อมต่อระหว่างประเทศในเอเชียอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีการพัฒนา Hyperloop หรือระบบแคปซูลสูญญากาศ ที่อาจทำให้การเดินทางเร็วขึ้นกว่า Maglev เสียอีก